สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ HONDA JAZZ ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2008 ครับผม เครื่อง 1.5 VTEC ครับ รุ่น S ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคุณลูกค้า มือเดียวออกห้างเลยครับผม รถไม่เคยชนเลยครับ และไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยครับ สีเดิมๆโรงงานเลยครับ รถบ้านแท้ครับคันนี้ ใหม่มากครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม สีสวยทุกชิ้นเลยครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆแน่นๆทั้ง4เส้นเลยนะครับผม ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า Full Option ไปเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังแท้ครับ เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ ใหม่มากครับผมคันนี้มือเดียวออกห้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากเช่นกันครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม เดิมๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ มาชมข้างหลังกันต่อเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์เครื่องใช้ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ เบาะหลังนะครับผมแบบพับได้นะครับ เบาะหลังพับได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตนะครับ สตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผมจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เงียบมากครับ แห้งมากครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์เลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม และไม่เคยติดแก๊สครับ ใหม่มากครับคันนี้ ดูเลยครับ เดิมๆเลยครับผม ใหม่มากครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม